Just give me the time to get back. Back on the beat and we can dance all night. Just give me the time to get back. Back on the beat and we can dance all night.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนและการอัปเดตเรื่องราว smartphone และเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าสนใจกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แนนก็มี smartphone ที่เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบการถ่ายภาพ selfie มาแนะนำให้ได้รู้จักกัน กับนี่เลยค่ะ Nokia Lumia 730 ค่ะ Nokia Lumia 730 มาพร้อมกับหน้าจอแบบ HD ขนาด 4.7 นิ้ว CPU Quad Core 1.2 GHz RAM 1 GB หน่วยความจำภายในตัวเครื่อง 8 GB และรองรับ micro SD card ได้สูงถึง 128 GB ค่ะ ตัวเครื่องมีการดีไซน์มาในแบบสีสันสดใส สามารถเปลี่ยนฝาหลังได้ตามต้องการ กล้องดิจิตอล 6.7 ล้านพิกเซล เลนส์ Carl Zeiss Flash LED กล้องด้านหน้าแบบ Full HD ความละเอียดถึง 5 ล้านพิกเซลพร้อมเลนส์มุมกว้าง สามารถเก็บภาพ Wefie หมู่กับเพื่อนๆได้ครบทุกคนแบบไม่มีตกขอบกันเลยล่ะค่ะ Nokia Lumia 730 รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิม ระบบปฏิบัติการ Windows Phone 8.1 ซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุด Lumia Denim ค่ะ
Just give me the time to get back. Back on the beat and we can dance all night.
ทางด้านบริการดีๆ อย่างพื้นที่เก็บข้อมูลบน OneDrive ก็มีมาให้ใช้งานกันถึง 15 GB และยังสามารถใช้บริการโทรฟรีทั่วโลกกับ Skype ได้นานถึง 3 เดือนอีกด้วยค่ะ มาถึงจุดเด่นของ Nokia Lumia 730 ที่แนนจะมาแนะนำให้ได้รู้จักกันบ้างนะคะ ก็ Nokia Lumia 730 นั้นเรียกได้ว่าเป็น smartphone เครื่องแรกที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับการ selfie และวิดีโอคอลโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ ด้วยเลนส์แบบมุมกว้างที่มีกล้องด้านหน้าความละเอียดถึง 5 ล้านพิกเซล เลยทำให้การเก็บภาพวิวหรือสิ่งต่างๆที่อยู่ข้างหลังง่ายกว่าที่เคยค่ะ รวมไปถึงใครที่ชอบถ่าย selfie กับเพื่อนๆ ก็จะสามารถทำได้ง่ายขึ้น รับรองไม่ว่าจะถ่ายเยอะขนาดไหนก็ไม่มีตกขอบกันเลยล่ะค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า Nokia Lumia 730 เครื่องนี้ ถูกใจคนรักการถ่าย selfie แน่นอนค่ะ เพราะไม่ใช่แค่การ selfie คนเดียวแล้วเก็บภาพมุมกว้างได้สวยนะคะ แต่ยังสามารถ wefie กับเพื่อนๆได้สนุกมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยล่ะค่ะ นอกจากการถ่ายภาพด้วยกล้องด้านหน้าแล้ว การใช้งานวิดีโอคอลอย่าง Skype ก็ยังสามารถใช้งานได้ง่าย เพราะสามารถเห็นภาพสนทนาในแบบคมชัด ในมุมที่กว้างกว่าเคย ทำให้สนุกกับการสนทนากับเพื่อนและครอบครัวได้สนุกกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ และนี่แหละค่ะคือ Nokia Lumia 730 smartphone สุดพิเศษที่ออกแบบมาสำหรับคนที่รักการถ่ายภาพ selfie ที่แนนอยากแนะนำให้ได้รู้จักกัน เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากเป็นเจ้าของ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วในราคาเพียง 8,790 บาทเท่านั้นค่ะ
Just give me the time to get back.
ขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำครั้งนี้ The Style by Toyota สยามสแควร์วัน จุดนัดพบแห่งใหม่สุดฮิปใจกลางสยามสแควร์ ศูนย์รวมเทคโนโลยียานยนต์และนวัตกรรมสุดล้ำ แถมยังเป็นแหล่งรวบรวมแรงบันดาลใจจากทุกองศา พร้อมกิจกรรมฮิปๆตลอดทั้งปี เพื่อนๆสามารถติดตามกิจกรรมและข่าวสารอัปเดตได้ที่ Website www.thestyleboytoyota.com Facebook และ Instagram ที่ The Style by Toyota หรือโทร 021151444 อ้อและยังสามารถฟังเพลงจากบริการ The Style Play สถานีวิทยุออนไลน์เรดิโอที่เปิดบริการ 24 ชั่วโมงบน Website thestylebytoyota.com ได้อีกด้วยนะคะ
Just give me the time to get back. Back in the beat.
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับการอัปเดตสาระดีๆของแนนในวันนี้ น่าสนใจไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะ ไว้ครั้งหน้ามาติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าแนนจะมีอะไรที่น่าสนใจมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันอีกบ้างสำหรับวันนี้แนนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Give me the time to get back.